สวัสดีครับ ผมปานปานวรนุชครับ วันนี้ผมมา present เรื่องการประเมินความรู้และปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำความรู้ไปปรับใช้ของบุคลากรกรมประมงที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตร การจัดการทรัพยากรประมงโดยใช้แนวทางเชิงระบบนิเวศ ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ สำหรับที่มาและความสำคัญครับ ในการฝึกอบรมแต่ละครั้งไม่ว่าใครเป็นผู้จัดก็ตาม ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก และผู้เข้ารับการฝึกอบรมก็ต้องสละเวลาราชการไปเข้าร่วมการฝึกอบรม โดยที่ยังไม่เคยมีตัวชี้วัด หรือสิ่งบ่งชี้ไปกำกับ หรือให้ผลออกมาได้เลยว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมนั้นนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปใช้ประโยชน์ โดยระหว่าง พศ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสอง นะครับ เป็นช่วงปีที่ ซิฟเด็ก ที ดี จัดฝึกอบรมในหลักสูตร อี เอฟ เอ็ม เป็นจำนวน ห้า ครั้ง มีบุคลากรกรมประมงเข้ารับการฝึกอบรม เก้าสิบเจ็ด ราย ทั้งนี้ผู้ศึกษาต้องการทดสอบว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้เพิ่มขึ้นหลังการฝึกอบรมจริงหรือไม่ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมประเมินว่าตนเองนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า และอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คิดว่าได้ แล้วก็แบบทดสอบที่ ซิฟเด็ก ใช้อยู่ในการทดสอบก่อนหลังฝึกอบรมมีความเหมาะสมแล้วหรือเปล่า หรือเนื้อหาการฝึกอบรมส่วนไหนที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมยังมีความเข้าใจน้อยที่สุด ซึ่งต้องกลับไปปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนหรือไม่อย่างไรครับ จากปัญหาที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นวัตถุประสงค์ครับ ปัญหาที่หนึ่ง สงสัยว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้เพิ่มขึ้นหลังการฝึกอบรมหรือไม่ วัตถุประสงค์คือเพื่อประเมินความรู้ของบุคลากรกรมประมงที่เข้ารับการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม ปัญหาที่สอง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมประเมินว่าตนเองนำความรู้ไปใช้ประโยชน์หลังฝึกอบรมได้หรือไม่ และอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คิดว่าได้ วัตถุประสงค์คือเพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำความรู้จากการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม ไปใช้ประโยชน์ ปัญหาที่สาม แบบทดสอบที่ ที ดี ใช้อยู่มีความเหมาะสมแล้วหรือไม่นะครับ เนื้อหาการฝึกอบรมส่วนไหนที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความเข้าใจน้อยที่สุด วัตถุประสงค์คือเพื่อศึกษาความเหมาะสมของแบบทดสอบสำหรับการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม ที่ ซิฟเด็ก ที ดี ใช้อยู่ในปัจจุบัน เมื่อได้วัตถุประสงค์ของการศึกษามาแล้วครับ ก็ถึงขั้นตอนที่จะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ต่างๆครับ วัตถุประสงค์แรกเรื่องของการประเมินความรู้ก็ใช้ Paired Sample T-test นะครับ เปรียบเทียบค่ากลางสองกลุ่มที่ไม่เป็นอิสระต่อกัน วัตถุประสงค์ที่สอง เรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลนะครับ ตัวนี้จะใช้ Binary Logistic Regression Analysis นะครับ ตัว เพราะว่าตัวแปรตามของเราก็คือเป็น yes no หมายถึงว่าตัวแปรตามคือนำความรู้ไปใช้หรือไม่ได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับ วัตถุประสงค์ที่สาม เพื่อศึกษาความเหมาะสมของแบบทดสอบนะครับ ขั้นตอนแรกจะแบ่งกลุ่มข้อคำถามในแบบทดสอบก่อนนะครับ จากนั้นเอาแต่ละกลุ่มเนี่ยมาเทียบค่าเฉลี่ยของคะแนนที่ทำได้นะครับ โดยใช้ one way ANOVA นะครับ ดูว่ามีค่าไหนมันแตกต่างจากค่าอื่นหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ความยากง่ายครับ เป็นสัดส่วน P นะครับผม เพื่อทดสอบว่าแบบสอบถามโดยเฉพาะ post test เนี่ยนะครับ มีความยากง่ายเหมาะสมแล้วหรือไม่อย่างไรครับ เมื่อได้เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะก็จะย้อนไปสู่ข้อมูลที่ต้องการ และก็วิธีการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ ซึ่งผมจะทำย้อนจากหลังไปหน้านะครับ ตัวแรกเรื่องของการเปรียบเทียบคะแนนนะครับ ใช้ Paired Sample T-test แน่นอนก็คือเราต้องใช้ข้อมูลคะแนน จากการทำแบบทดสอบก่อนและหลังการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม หรือก็คือคะแนน pre-test post-test นั่นเองนะครับ วิธีการได้มาซึ่งข้อมูลคือการประสานขอข้อมูลจาก ซี เต็ก ที ดี นะครับในในแถวที่ สอง เรื่องของปัจจัยนะครับที่ใช้ binary logistic regression analysis นะครับ ข้อมูลส่วนนี้ตัวผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยต้องเป็นผู้ระบุด้วยตัวเองนะครับ ตัวแปรต้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยต่างๆ จะเป็นอายุเพศ ความรู้ความเข้าใจอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ส่วนตัวแปรตามเนี่ยก็คือนำความรู้ไปใช้หรือไม่นะครับ วิธีการได้มาซึ่งข้อมูลก็จะเริ่มจากการออกแบบแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการวิชาการกปต จากนั้นก็ส่งแบบสอบถามนะครับไปหากลุ่มตัวอย่างเพื่อขอรับข้อมูลนั่นเองนะครับ สำหรับแถวสุดท้ายนะครับ เรื่องของอแบบทดสอบมีความเหมาะสมหรือไม่ ความยากง่ายเป็นยังไงนะครับ มีส่วนไหนที่บุคลากรกรมประมงยังทำความรู้ความเข้าใจได้ได้น้อยที่สุดน้อยกว่าใครเพื่อนนะครับ ข้อมูลที่ผมต้องการเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลชุดแบบทดสอบนะครับคำถาม pre-test post-test เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ประกอบกับคะแนนที่ที่ทำแบบทดสอบ ซึ่งเป็นคะแนนอันเดียวกับที่เอามาทำ paired sample t-test นั่นแหละนะครับ ก็คือได้มาจากการประสานขอข้อมูลจาก ซี เต็ก ที ดี เรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับสไลด์นี้ครับผมก็คือพามา แตกประเด็นลงไปในชุดความคิดที่ซ่อนอยู่ภายใต้แต่ละวัตถุประสงค์นะครับ ยกเว้นวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยคะแนนระหว่างก่อนและหลังการฝึกอบรมเฉยๆ โดยใช้ Paired Sample T-test ครับผม วัตถุประสงค์ที่ สอง เรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ตัวปัจจัยเนี่ยในขั้นตอนแรกเนี่ยครับก็คือต้อง categorize มันออกมาก่อนนะครับว่ามันเป็นปัจจัยส่วนบุคคลนำเอื้อหรือเสริมนะครับ ส่วนบุคคลนะครับก็อายุเพศระดับการศึกษา อายุราชการตำแหน่งนะครับ ปัจจัยนำปัจจัยนำเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็น self esteem อะไรที่มัน motivate เราจากข้างในนะครับ เช่นความพึงพอใจมีความเชื่อว่าทำได้นะครับ แล้วก็ได้รับมอบหมายงานอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของปัจจัยนำปัจจัยเอื้อเนี่ยให้นึกถึง facility ต่างๆนะครับที่มีอยู่รอบๆตัวเรา เอื้อเราให้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีภารกิจด้านการจัดการทรัพยากรประมงอยู่แล้ว มีทรัพยากรเพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรม อี เอฟ เอ็ม นะครับ หรือความสะดวกในการเข้าถึงทรัพยากร สุดท้ายปัจจัยเสริมนะครับ ก็คือนอกเหนือจากเอื้อครับ อันอันที่มันมาจากฟ้าประทานลงมาครับ เช่นมีอำนาจในการตัดสินใจในการปฏิบัติงาน การได้รับคำชมเชยหรือผลการประเมินดีขึ้น เมื่อมีการทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือเปล่านะครับ พอได้ปัจจัยเหล่านี้นะครับ ก็จะเอามาเป็นตัวแปรต้นของการวิเคราะห์ binary logistic regression นะครับ แล้วก็ตัวแปรตามของเราก็คือ yes no ก็คือใช้หรือไม่ใช้ประโยชน์ครับ ถัดมาที่วัตถุประสงค์ที่สามครับเป็นเรื่องของมาวิเคราะห์แบบทดสอบกันครับผมตอนแรกจัดกลุ่มแบบทดสอบก่อนให้ relate กับเนื้อหาการฝึกอบรมที่ต้องการวิเคราะห์ One Way ANOVA เนี่ยเพื่อดูว่ากลุ่มคำถามกลุ่มไหนที่คนกรมประมงทำได้น้อยที่สุด ดังนั้นเนื้อหาที่ relate กับคำถามกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่ผู้ให้การฝึกอบรมควรจะไปเสริม อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องทดสอบความยากง่ายของแบบทดสอบรายข้อ ตัวนี้เนี่ยจะดูได้เลยว่าข้อไหนเนี่ยที่สมควรตัดทิ้งหรือปรับปรุงตารางที่โชว์อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นตารางค่าสัดส่วน P นะครับ ก็คือร้อยละของผู้ตอบถูกนั่นเองนะครับ ถ้าอันไหนมีผู้ตอบถูกมากนะครับ เส้นเนี่ย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่ามันเป็นข้อคำถามที่มันง่ายมากเลยนะครับ ก็คำแนะนำที่เขาให้ไว้ก็คือควรปรับปรุงหรือตัดทิ้งนะครับผม สำหรับผลการศึกษาวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ เรื่องของเปรียบเทียบคะแนนการฝึกอบรมก่อนหลังนะครับ พบว่าคะแนนหลังฝึกอบรมนะครับเพิ่มขึ้นกว่าก่อนฝึกอบรมจริงนะครับ จากกราฟแท่งอันนี้ครับจะพบว่าคะแนนหลังฝึกอบรมสีส้มนะครับขยับขึ้นมานะครับ มากกว่าคะแนนก่อนการฝึกอบรมนะครับที่เป็นกราฟแท่งสีขาวหลายจุดนะครับผม โดยคะแนนหลังฝึกอบรมเฉลี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดเก้าแปด นะครับ ในขณะที่คะแนนก่อนการฝึกอบรมอยู่ที่ แปดจุดเก้าห้า คะแนนนะครับ จากคะแนนเต็ม สิบแปด คะแนนนะครับ โดยที่ทดสอบ Paired Sample T-test แล้วพบว่า P น้อยกว่า จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ สำหรับผลการศึกษาวัตถุประสงค์ที่สอง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำความรู้จากการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม ไปใช้ประโยชน์นะครับ เมื่อผ่านการวิเคราะห์ Binary Logistic Regression แล้วนะครับ ก็ ผลออกมาจะเป็นตามตารางที่เห็นนะครับ ปัจจัยส่วนบุคคลนะครับ เป็นตัวของอายุราชการนั่นเองครับ โดยที่ในอายุราชการเนี่ยผมแบ่งกลุ่มออกไป ได้อีกสามกลุ่มนะครับ เป็นน้อยกว่าสามปี สามถึงหก ปี แล้วก็หก ปีนะครับ แล้วก็เอาระหว่างสามกลุ่มนี้มาเทียบด้วยกันเองด้วยนะครับ ว่ากลุ่มไหนเนี่ยมัน มีอิทธิพลมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ โดยก็พบว่าในส่วนนี้เราจะเอาน้อยกว่าสามปีตั้งเป็น reference นะครับ แล้วก็เอาอีกสองอันที่เหลือเนี่ยมาเทียบกับกลุ่มแรกนะครับ ก็พบว่ากลุ่ม สามถึงหก ปี แล้วก็มากกว่าหก ปีเนี่ยมันมีค่า exponential เนี่ยมากกว่าอายุราชการน้อยกว่าสามปีเนี่ยเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ ก็แปลว่ากลุ่ม สามถึงหก ปีกับกลุ่ม หก ปีเนี่ยมีอิทธิพลมากกว่าพวกอายุราชการน้อยกว่าสามปีแน่นอนครับผมสำหรับปัจจัยนำนะครับ sig แค่อันเดียวนะครับ เป็นเรื่องของการได้รับมอบหมายงานนะครับ sig ที่ จุดศูนย์สองหกนะครับ ปัจจัยเอื้อมีความรับผิดชอบ ด้านการจัดการทรัพยากรประมงอยู่แล้วนะครับ sig ที่จุด ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ปัจจัยเสริมนะครับ ได้รับอำนาจในการตัดสินใจนะครับ โดยที่ sig ที่จุดศูนย์สองนั่นเองครับ มาถึงวัตถุประสงค์ที่สามครับเรื่องของความเหมาะสมของแบบทดสอบสำหรับการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับตามที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นเรื่องของการจัดกลุ่มแบบทดสอบนะครับทั้งหมด สิบแปด ข้อนี้นะครับ หนึ่งถึงสิบแปด ยาวลงมาตรงนี้ครับก็คือเป็น คำถาม pre-test post-test เนี่ยเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนนี้ผมจะเอาแค่ post-test เข้ามาวิเคราะห์นะครับผมเนื่องจาก post-test เนี่ยคือเรียนไปแล้วคะแนนตรงนี้เป็นคะแนนที่วัดความรู้จริงๆเลยนะครับถ้าคะแนนยังน้อยอยู่ก็แปลว่าเรียนแล้วมันไม่ได้ผลนะครับดังนั้นเราจะเอา post test มาดูเป็นหลักนะครับสำหรับ สิบแปด ข้อนี้จัด grouping ได้ สาม กลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นด้านการจัดการทรัพยากรนะครับมีประกอบด้วยแบบทดสอบข้อที่ หนึ่งถึงหก นะครับแล้วก็กลุ่มที่สองกระบวนการจัดทำแผน อี เอฟ เอ็ม นะครับก็เป็นข้อ เจ็ดถึงสิบสอง แล้วก็กลุ่มที่สามความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามแผน อี เอฟ เอ็ม เป็นข้อ สิบสามถึงสิบแปด นะครับเมื่อจัดกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาค่าคะแนนเฉลี่ยที่คนกรมประมงเราทำได้นะครับมาเทียบกันนะครับพบว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยมีค่ามีนอยู่ที่ สี่จุดเก้า กลุ่มที่สองมีค่ามีนอยู่ที่ สี่จุดแปด ในขณะที่กลุ่มที่สามเนี่ยมีค่ามีนอยู่ สามจุดสองหก จริงๆดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ทราบแล้วว่ากลุ่มสามเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแล้วเพราะว่าค่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันน้อยมากนะครับจริงๆก็คือเต็มหกอ่ะได้แค่ สามจุดสองหก เองนะครับค่าคะแนนเฉลี่ยดังนั้นแต่ว่าเราเป็นนักสถิตินะครับแล้วก็เอามาเข้า One Way ANOVA Analysis นะครับก็พบว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแน่นอนที่มีคะแนนเฉลี่ยแตกต่างจากกลุ่มอื่นนะครับเพราะว่าซิกที่น้อยกว่าจุดศูนย์หนึ่งเลยนะครับผมทีนี้ เพื่อความชัวร์ของเรานะฮะก็มาเข้า multiple comparison โดยใช้ Fisher least significant difference เอาเป็นว่ามันดูอะครับว่า เทียบกันระหว่างสามกลุ่มเนี่ยหนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สาม สองคู่หนึ่ง สองคู่สาม สามคู่หนึ่ง สามคู่สองมาดูว่าแต่ละคู่เนี่ยอันไหนมันต่างกันจริงๆนะครับจากตารางที่สิบตรงนี้นะครับก็ พอหนึ่งคู่สองก็พบว่าไม่ซิกแปลว่าหนึ่งกับสองไม่ต่างกัน พอหนึ่งคู่กับสามปรากฏว่าซิก นะแปลว่าหนึ่งกับสามต่าง สองกับหนึ่งเหมือนข้างบนเมื่อกี้ สองกับสามซิกแปลว่าสองกับสามต่างนะครับพอสามกับหนึ่งและสามกับสองปรากฏว่าต่างคู่ดังนั้นก็สรุปได้ว่าข้อสามมีปัญหาจริงๆนะครับผมเป็นกลุ่มที่มีคะแนนเฉลี่ยเนี่ยแตกต่างจากกลุ่มอื่นแล้วก็น้อยกว่ากลุ่มอื่นนะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ จากนั้นเราก็มาดู status ความยากง่ายของคำถามเรียงรายข้อกันนะครับ โดยการวิเคราะห์สัดส่วน P พบว่ากลุ่มคำถามหนึ่งนะครับ แล้วก็กลุ่มสองเนี่ยมี pattern เดียวกันเลยนะครับ เป็นคำถามกลุ่มที่ง่ายมากกับค่อนข้างง่ายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับทั้งทั้งสองกลุ่มตรงนี้ ในขณะที่กลุ่มคำถามกลุ่มที่สามนะครับ มี ความยากง่ายเนี่ยก็กระจายตัวไปถึงตั้งแต่ค่อนข้างง่ายปานกลางค่อนข้างยากแล้วก็ยากมากนะครับ จะพบว่าข้อสามข้อหลังเนี่ยนะครับก็เป็นข้อที่น่าจะมีปัญหานะครับที่ทำให้ บุคลากรเนี่ยตอบคำถามตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือสอดคล้องกับ one way ANOVA เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ที่ว่าคำถามกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีคะแนนเฉลี่ยน้อยที่สุดนะครับ ครับสรุปโดยภาพรวมครับผมในวัตถุประสงค์ที่หนึ่งเรื่องของการประเมินความรู้ก่อนหลังฝึกอบรมเทียบกันนะครับ ผู้เข้ารับการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม มีความรู้เพิ่มขึ้น โดยมีคะแนนเฉลี่ยนะครับขยับจาก แปดจุดเก้าห้า เป็น สิบสองจุดเก้าแปด คะแนนนะครับ จากคะแนนเต็ม สิบแปด คะแนน คิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามเก้า หลังการฝึกอบรม วัตถุประสงค์ที่สองเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับ พบว่าปัจจัยส่วนบุคคลหนึ่งปัจจัยคือมีอายุราชการมากกว่าสามปีนะครับมีอิทธิพลต่อการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ปัจจัยนำหนึ่งปัจจัยนะครับเรื่องของการได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับ อี เอ เอฟ เอ็ม หลังการฝึกอบรม เอื้อหนึ่งปัจจัยมีความรับผิดชอบด้านการจัดการทรัพยากรประมงปัจจัยเสริมหนึ่งปัจจัยได้แก่การได้รับอำนาจตัดสินใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร และวัตถุประสงค์ที่สามครับเรื่องของแบบทดสอบนะครับที่ ซิเต็ก ที ดี ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับการฝึกอบรม อี เอฟ เอ็ม จากการทดสอบพบว่าข้อคำถามกลุ่มที่หนึ่งและสองในแบบทดสอบอยู่ในระดับง่ายมากและค่อนข้างง่ายนะครับแนะนำว่าควรปรับปรุงให้มันยากขึ้นในขณะที่ข้อคำถามกลุ่มสามนะครับมีความยากกระจายครบทุกระดับนะครับควรได้รับการปรับปรุงผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพถ่ายทอดเนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้เนื่องจากคำถามกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผู้ทดสอบทำคะแนนได้น้อยที่สุด ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ